โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราถอนมานะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับ ในส่วนของเว็บนี้ก็ยังถอนเงินได้นะครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับช่องทางการหาเหรียญ Crypto ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับ สามารถทำเงินได้จริงนะครับผมสิ่งแรกที่เราจะต้องมีในการหาเหรียญ Crypto เนี่ยก็คือกระเป๋าในการรับเหรียญก่อนนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋า FaucetPay เนี่ยไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครกระเป๋าเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับสมัครฟรีสมัครง่ายมากนะครับในส่วนของกระเป๋านี้เนาะตอนนี้นะครับผมก็มีเหรียญ Crypto ตามนี้เลยนะครับทุกเหรียญที่ผมถืออยู่เป็นเงินอยู่ที่ 383.94 ดอลลาร์เนาะตรงนี้เนี่ยก็เป็นราคาเหรียญที่มันขึ้นมานะครับผมราคาเหรียญกำลังขึ้นหรือว่ากำลังกลับตัวขึ้นมานะครับในส่วนของ Bitcoin Ethereum Litecoin Bitcoin Cash นะครับที่กำลังขึ้นอยู่ณตอนนี้นะครับสำหรับ Bitcoin ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 1,600,000 บาทนะครับต่อ1 Bitcoin เนาะ Ethereum นะครับอยู่ที่ 115,000 ต่อ 1 เหรียญ Ethereum นะครับผม Litecoin นะครับอยู่ที่ 4,370 บาท Litecoin นะต่อ 1 เหรียญนะครับ Bitcoin Cash อยู่ที่ 12,600 บาทนะครับผมในส่วนของเหรียญ Crypto นะครับ BNB นะครับก็ขึ้นมาที่ 14,710 บาทนะครับผมต่อ 1 BNB เนาะราคาเนี่ยมันก็กำลังขยับขึ้นมานะครับเหรียญตรงนี้ค่าเงินตรงนี้มันก็เลยเพิ่มขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับผมจากปกตินะฮะเราก็สามารถเก็บฟรีได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันเลยนะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะถอนเงินให้ดูด้วยนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็คือเว็บนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่ายังไม่เคยทำเจ้าเว็บนี้เนี่ยก็สามารถไปสมัครได้เนาะขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครจะแนบไว้ให้สำหรับตรงหน้าแรกนะครับแผงควบคุมนะครับก็จะมีในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับตรงนี้เลยเป็นเว็บไซต์แบบสอบถาม2เว็บไซต์ตรงนี้นะครับก็ให้เราเข้าไปทำเนาะรับสูงสุดถึง 30,000 Satochi ของ BTC 30,000 Satochi เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับของ BTC เนาะเดี๋ยวผมจะแปลงค่าให้ดูนะครับไปที่ Google เลยนะครับแล้วก็ให้เราค้นหาคำว่าแปลงค่า BTC นะครับผมอันนี้คือราคาของ Bitcoin นะ 30,000 ก็คือให้เราใส่0ตามนี้นะครับ 0.000 ก็คือ 3 ตัวนะครับผม0 3 ตัวแล้วก็ใส่ยอด 30,000 นะครับนี่ครับ 30,000 ก็คือประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการคำนวณนะครับรายได้ของ Bitcoin นะนี่ครับเขาเรียก 30,000 Satochi นะครับเพราะว่าหลังทศนิยมลงมาเนี่ยมันจะมีหลักหน่วยอยู่ทั้งหมด 8 หน่วยนะครับผมตัวเลขเนี่ยมี 8 หน่วยนะครับหลักหมื่นก็ให้เราตรงนี้ 5 ตัวใช่ไหมครับอันนี้อีก 3 ก็เป็นหลักหมื่นแล้วนะครับผมนี่ครับ481 บาทนะครับผมถ้าเราทำในส่วนของแบบสอบถามตรงนี้นะครับรับสูงสุดถึง 30,000 Satochi นะอันนี้ 20,000 นะครับผมไปแปลงค่าดูเนาะก็ประมาณ 320 บาทนะครับผมลองเข้าไปทำดูเนาะในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคนที่เขาทำได้รับในส่วนของ Satochi เข้ามานะครับผมเห็นไหม100 กว่านะครับ8 Satochi 144 นะครับ304 Satochi เนาะก็มีหลายคนที่เขาทำในส่วนของข้อเสนอตรงนี้นะครับต่อไปนะครับผมด้านขวามือตรงนี้จะมีคำว่าแชร์ลิงก์นะครับเพื่อที่จะรับรายได้เพิ่มเติมการแชร์ลิงก์ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะเราสามารถเอาลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้เพื่อที่จะเพิ่มรายได้จากการแนะนำเพื่อนนั่นเองขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะครับว่าคุณเนี่ยจะแนะนำไปในรูปแบบไหนที่ทางไหนอย่างไรนะครับผมสามารถไปแนะนำต่อได้นะการแนะนำเพื่อนมีทั้งหมด2ระดับเนาะระดับ1ก็คืออ้างอิงโดยตรงนะครับรับ 20% นะครับระดับ2นะครับเชิญเพื่อนของคุณนะครับได้รับ 5% ทุกครั้งที่ผู้ใช้ระดับ2ของคุณได้รับรายได้นะประมาณนี้ในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะต่อไปนะครับวิธีการทำเงินนะครับผมก็ให้เราดูตรงนี้นะครับมันจะมีเมนูเหรียญ Bitcoin Ethereum Litecoin Dogecoin Tron XRP XLM Bitcoin Cash Dash แล้วก็ Binance Coin นะครับหรือว่า BNB เนาะวิธีการทำนะครับให้เรากดเข้าไปตรง เหรียญที่เราต้องการนะครับกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่ารับ Bitcoin นะครับหรือว่า BTC เนี่ยสูงสุดถึง4 Satoshi ทุกๆ30 นาทีนะครับทุกๆ30 นาทีเนาะตรงนี้เนี่ยมันก็จะใส่เป็นอีเมลของกระเป๋า FaucetPay ให้เราหรือว่าอีเมลของที่เราใช้สมัครนะครับจากนั้นให้เราแก้ captcha นะครับผมเลือกรูปภาพตามที่เขาให้เลือกเนาะเครื่องบินทะเลนะครับเครื่องบินทะเลก็คือเครื่องบินที่มีฐานรองด้านล่างนะครับที่ลอยในน้ำนะพอขึ้นติ๊กถูกแล้วนะครับให้เรากดเรียกร้องนะครับผมนี่ครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับคุณได้รับ BTC ฟรี1 Satoshi สำเร็จแล้วนะครับผมแบ่งปันและรับมากขึ้นตอนนี้นะครับการอ้างอิงโดยตรงนะครับรับ 20% ทุกครั้งเนาะประมาณนี้ในส่วนของการกดเคลมนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรารอเวลาอีก30 นาทีในการกดเคลมต่อ1ครั้งแล้วก็กากบาทปิดไปเลยเนาะแล้วเราก็มากด Ethereum เหมือนเดิมนะครับก็คือให้เราทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของเหรียญ Ethereum นะครับผมคุณจะได้รับ50นะครับผมตรงนี้นะทุกๆ20 นาทีนะครับวิธีการเคลมก็เหมือนเดิมเลยนะครับเคลมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันเคลมง่ายนะทุกคนแล้วก็การถอนเงินนะครับก็ง่ายเหมือนกันนะถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะฮะไม่ต้องรอนานนะครับอันนี้ผมได้รับ7นะครับผมเราก็กดเข้าใจแล้วนะครับนี่วิธีการเคลมประมาณนี้เลยนะครับไม่ยากนะทุกคนลองเคลมดูนะเราก็สามารถเคลมเหรียญที่เราต้องการได้เลยนะถ้ากระเป๋า FaucetPay เนี่ยมันไม่มี XRP แล้วก็ XLM ใช่ไหมครับเราไม่ต้องเคลม2เหรียญนี้ก็ได้นะเพราะว่า FaucetPay เนี่ยมันไม่มีเหรียญนี้นะครับเราจะต้องใช้เป็น iCoin Pay เนาะ iCoin Pay ถึงจะรับเหรียญ2เหรียญนี้ได้แล้วก็เคลมเท่าเหรียญเท่าที่เรามีเนาะเดี๋ยวผมจะถอนเงินให้ดูวิธีการถอนเงินสำหรับคนถอนครั้งแรกนะครับให้เราดูตรงนี้มันจะมีการถอนเงินด้านล่างเหรียญนะครับก็ให้เรากดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยทางเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับผมแนะนำให้เราไปกรอกนะครับในส่วนของช่องทางการรับเงินก่อนให้เราเลือกเป็น FaucetPay แล้วก็ใส่อีเมลแค่นั้นพอนะครับตอนนี้ผมมี Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 4,521 นะครับ 4,521 Satoshi เป็นเงินกี่บาทนะครับลองมาคำนวณดูเนาะก็เป็นเงินประมาณ72 บาทนะครับผม72 บาทเดี๋ยวลองถอนดูว่ามันจะเข้าไหมเพราะว่า Bitcoin เนี่ยราคามันกำลังขึ้นแล้วก็คนถอนเยอะนะครับตัวนี้เขาแจ้งว่า Faucet นี้มีเงินไม่เพียงพอเนาะนี่ครับก็คื มันมีคนถอนเยอะเนาะเดี๋ยวลองถอนแบบขั้นต่ำดูนะครับตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยเนาะในส่วนของการถอนนะครับต้องรอทางแอดมินนะครับเติมเหรียญเข้ามาให้เราถอนนะครับในส่วนของ Bitcoin นะเดี๋ยวเรามาดูที่ Ethereum นะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะ Ethereum นะครับสำหรับเหรียญ Ethereum นะถอนไปนะครับ Ethereum ก็มีคนถอนเยอะเหมือนกันเพราะว่าราคากำลังขึ้นนะทุกคน Litecoin นะ Litecoin ก็มีคนถอนเยอะเหมือนกันนะครับ Dogecoin นะครับผมมาดูที่ Dogecoin นะ Dogecoin ก็มีคนถอนเยอะเหรียญ TRX นะครับผมเหรียญ TRX หรือว่าเหรียญตอนนะโอเคนะครับในส่วนของเหรียญ TRX ถอนได้นะทุกคนเนี่ยถอนได้นะครับกดเข้าใจแล้วนะครับต่อไปเป็นในส่วนของBitcoin Cash ละกัน Bitcoin Cash นี่ผมน่าจะถอนไม่ได้นะเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยมันไม่ตรงกันเนาะในส่วนของลิงก์กระเป๋านะครับอันนี้เงินหมดนะครับมีคนถอนเยอะมากนะครับเว็บไซต์นี้มีคนทำแล้วก็ถอนเงินเยอะมากนะครับจนเงินหมดเลยนะในเว็บนะอันนี้เป็น BNB นะครับ BNB ก็ถอนไม่ได้ที่ถอนได้คือมีเหรียญตอนนะตอนนี้นะครับมีเหรียญตอนเหรียญเดียวที่ถอนได้อยู่นะครับสำหรับเหรียญอื่นเนี่ยเราต้องรอทางแอดมินนะครับหรือว่าเจ้าของเว็บเนี่ยเขาเติมเหรียญเข้ามาให้เราถอนนะทุกคนโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราถอนมานะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับในส่วนของเว็บนี้ก็ยังถอนเงินได้นะครับสำหรับเหรียญอื่นๆเนี่ยเราจะต้องรอทางแอดมินเติมเหรียญเข้ามานะครับย้ำอีกครั้งเว็บนี้ทำเงินฟรีแล้วก็ยังถอนได้อยู่นะในส่วนของเว็บนี้นะครับถอนได้แค่เหรียญ TRX นะตอนนี้นะครับก็ลองทำแล้วก็ลองถอนดูเนาะในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ